สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้พี่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆในรุ่นรถ Ford Everest ค่ะ วันนี้พามาเป็น Platinum นะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 V6 ที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็แรงม้าสูงสุด 250 แรงม้านะคะ แรงบิด 600 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่าตัวน้องรวมสีพิเศษแล้วอยู่ที่ 2,296,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงค่ะคำว่า Platinum ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นสีโครเมียม ก็มีมาเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับตัว Everest Platinum เลย และคันนี้ค่ะทำการใส่นะคะเป็นชุดแต่ง Victor กระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED 3 จุดนะคะ ที่กระจังหน้ารวมถึงไฟ LED นะคะทั้งซ้ายและขวาทรงสี่เหลี่ยมแสงสีขาวอันนี้ก็มีมาให้เลย รุ่นนี้มีตัวกล้องด้วยนะคะ 360 องศาจากโรงงานเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะทำการทดสอบแล้วสำหรับไฟหน้าค่ะมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็น Matrix LED มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีระบบ Auto High Beam นะคะ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมีมาให้ครบเลย อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor นะคะ นอกจากกระจังหน้าแล้วก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ด้านบนตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะชายสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ก็ทำตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้ ไฟตัดหมอกค่ะ มีมาให้จากโรงงานค่ะ ตัดด้วยขอบนะคะ สีโครเมียม ระบบของน้องเขาก็จะมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ lane keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีมาให้จากโรงงานค่ะ คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลย คันนี้นี่ดูเต็มไหมคะ สวยเลยเนาะกำลังดีค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้บอกก่อนนะคะ ล้อค่ะ เปลี่ยนเป็นล้อขนาดรอบวงแม็กคือ 20 นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นแม็ก Oasis จับคู่กับยางโตโย ซีรีส์ยางจะเป็น 275 55 R20 และคันนี้ที่พี่ๆเห็นมันเต็มซุ้มแบบนี้นะคะ คันนี้ทำการเซ็ตช่วงล่างด้วยการใส่ชุดโหลด 1.5 นิ้ว พร้อมกับเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ เป็นโช้ค Profender OEM 2.5 และเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ แบบนี้เลย สวยกำลังดีเต็มซุ้มเลยนะคะ พี่ๆสามารถนำรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ ไปแต่งได้กับ Ford Everest ทุกรุ่นเลยนะ แก้มข้างค่ะ wrap นะคะ เห็นไหมเดิมๆ พี่ๆจำได้ไหมน้องเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็อะคริลิก V6 ที่แก้ม ครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ แล้วก็มีตัวระบบ Blind Spot ให้ด้วย ด้านบนค่ะเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับตัว Everest Platinum ค่ะ ราวหลังคาแบบยกนะคะสีเงินแบบนี้ แล้วก็ หลังคา ตัวนี้มีมาให้นะคะจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Panoramic Moonroof ค่ะ แล้วก็ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งเก่งกี้ได้เลยนะคะ มือเปิด wrap นะ wrap นะคะเป็นสีดำแบบนี้ด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์ตัวเบ้ารองมือเปิดสีดำตัดด้วยอักษร สีแดงคำว่า Everest นั่นเอง อะคริลิกค่ะด้านข้างประตูทางซ้ายและขวาคำว่าแพลตินัมสีโครเมียมนะคะ อันนี้ก็มีมาจากโรงงานบันไดข้างนะคะในส่วนของชายบันไดนะคะทำการ wrap นั่นเอง คันนี้น้องจะแต่ง two-tone นะคะ ขาวตัดดำนั่นเองค่ะ เอกลักษณ์นะคะสำหรับ Ford Everest แน่นอนค่ะ ช่วงล่างน้องเป็นวัดลิงก์นั่นเอง ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายสวยๆ เป็น LED Signature ค่าท้ายน้องมีอะคริลิกคำว่า Platinum นะคะ มาจากโรงงานเลย กล้องถอยหลังค่ะ แล้วก็ด้านท้ายอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ จะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายที่มาพร้อมกับท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้นะคะจากโรงงาน ระบบเตือนกันชนเมื่อถอย ระบบช่วยเบรกมีมาให้ครบเลย คันนี้ค่ะบอกเลยตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะสำหรับภายในก็หรูหรามากๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าถึง 10 ทิศทางนะคะตัวเบาะเขาค่ะ มีตัวระบบนะคะ Welcome Seat นะคะแล้วก็มี Memory Seat ด้วย สามารถนะคะบันทึกได้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ คู่หน้าปรับนะคะอุณหภูมิแบบมีฮีเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบปรับอากาศนะคะ สามารถระบายอากาศได้ด้วย และที่พวงมาลัยค่ะ เอกลักษณ์จริง ๆ เลยค่ะ ไม่มีรุ่นไหนทำบอกแล้วว่าสุดในรุ่นนะคะสำหรับรถ SUV 7 ที่นั่งค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับนะคะเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ระบบต่างๆ โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ถึง 6 โหมด แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ระบบของน้องเขาเดิมๆแล้วก็คือรุ่นของเขาจะเป็นระบบ 4A แบบ Part Time นะคะ ที่มีตัวระบบนะคะ ตัว 4A เข้ามาด้วยค่ะ เป็นระบบขับ 4 แบบกระจายกำลังนั่นเองบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกเม็ดเงินจริงๆค่ะ ทั้งระบบช่วยการขับขี่เทคโนโลยีที่มากับรุ่น Everest Platinum ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หรูหรา luxu ที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ ยังไงถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ถ้าพี่ๆชอบสามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่าง เบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย